มีไหนมีไหน อย่าให้อาหารก่อน ให้อาหารก่อน นี่ไง นกยุง <laughs> ไม่ใช่หงฟ้า นกยุงนกยุงนกยุง นกยุงอ่ะ นกยุงนกยุงอ้าว <laughs> นกยุงนกยุงพูดผิดนะคะ นกยุง อ้าว นี่ไง นี่ไง น้ำแห้งแล้ว จ้า นี่ อ้าวเก็บชะอมเก็บชะอม มาแล้วมาแล้ว อีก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 อะ <laughs> ร้อง ร้องไม่ใช่ร้องเหมือนห่านนะ หงอีไหนละ หง หงตัวดำ อากาศมืดแล้วนะคะนี่เห็นไหมหงตัวดำ หงหงหง จ้า อ้าว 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 หงฟ้า นะคะหน้าดำ <laughs> ตัวดำนะคะเอาแต่หญ้าหญ้าก่อนนะคะเป็นหญ้าไม่เอ่ยนะ <laughs> นี่นะคะ ก็ตัวใหญ่อยู่นะเก็บชะอมก่อน เก็บชะอมเดี๋ยวทำนะคะทำน้ำพริกรอลูกนะคะลูกไปตลาดอยู่นะคะ โอ้ยนะชะอมเหมาะขนาด เก็บชะอมเก็บชะอมนี่ เก็บชะอม ใส่เสื้อนี้ใส่ชุดนี้อ้วนมากเลยใช่ไหม อ้วนมากเลย <laughs> ลาบปลาลาบปลา จะเอาข้าวใส่ตู้คอนเทนเนอร์นั่นแหละครับน้องกัน อันจะเขาจะเอาข้าวมาให้ไม่กี่วันนี่แหละเอา ทำความสะอาดที่ตู้คอนเทนเนอร์นั่นแหละ
พี่ต้อมบอกใส่นั่นน่ะ
เออนั่นแหละผมผมทำแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ต้อมไม่ได้บอก
อ๋องั้นพี่ต้อมยังไม่ได้บอกกิมพี่ต้อมบอกแม่ว่าจะเอาใส่ตรงนั้น
อ๋อ
เอ่อข้าว
ข้าวอันไหน
ข้าวนาเราโน่น เขาจะเอามาให้
อ๋อที่เขาที่ให้ให้เช่านั่นเหรอ
เออให้เขาทำนั่นแหละค่ะ
แล้วก็ให้แบ่งครึ่งนั่นเหรอ
ค่ะเขาจะเอามาให้เรา
แต่ว่ายังไม่ได้สีใช่ไหม
เขาเอาไปข้าวตีข้าวตีเออ
ตีแต่ว่ายังไม่ได้สีมันเป็นข้าวเปลือกใช่ไหม
เป็นข้าวเปลือกนั่นแหละเราเอาไปพิงพิงพิงไว้ตรงนั้นแหละ วันหน้าเราก็เอาไปสีทีละน้อยเหมือนทุกครั้งนี่กะ แล้วก็เนี่ยแต่ไว้ตู้คอนเทนเนอร์นั่นแหละพี่ต้อมบอกแม่ แต่วันนี้ยังไม่มาน่าจะมาพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่เอาสอบไปให้เขาแล้ว อ่าแม่เอาให้นะเอาสอบไปให้เขาแล้ว เราทำที่ไว้นั่นแหละลูก
ได้เท่าไหร่
ห้าสิบเหลือเท่าไหร่หกสิบหรือเปล่าหกสิบถังเนี่ย
หกสิบครั้ง
เออ เขาช่างมากิโลไม่รู้แต่ว่าเป็นข้าวเหนียว ปีหน้าเราก็ได้ข้าวเจ้าละ
มันเป็นข้าวเหนียวเหรอ
นี่เป็นข้าวเหนียวลูก
อ๋อ
ปีนี้เขาให้ข้าวเหนียว
แต่ว่าข้างล่างนี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ฮะ
ข้างล่างเนี่ย
ข้างล่างนี้ให้อุ้ย ปีหน้าเราทำช่วยกันทำนาตรงนี้เนาะ ปีหน้าเราปลูกกันเนาะ เราช่วยกันนี่เราทำนาตรงนี้นี่เราใส่ข้าวเจ้า <laughs> เอ๊ะว่าไปงั้นแหละแล้วแต่พี่ต้อม <laughs> แต่แม่อันไม่ใช่วันนี้ตกใครตกปลาเอาไปปิ้งนั่น กันตกเหรือลูก
ตกได้ไม่กี่ตัวของพี่ต้อมอะ
เฮ้
ต้องตก
พี่ต้อมตกเหรอ พี่ต้อมตกเหรอไม่มีแล้วใช่ไหมในนั่น
จะไม่อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า
เหรอแล้วเขาไปปิ้งนู่นเหรอ เห็นพี่นิวเขาปิ้งนั่นน่ะ นี่เหรอเอานี่เหรอ
ไม่ใช่
เหรอ นึ่งข้าวก่อนข้าวนึ่งข้าวลาบปลาลาบปลา ทำลาบปลา อ๋อนี่ไง มันยังไงเอ่ย นึ่งข้าวอีกหน่อยแม่เห็นข้าวมันไม่ค่อยเยอะ ลาบปลาลาบปลาอ้าวนี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ